เลย อะไรครับเนี่ย โอ้โห นกไม่ให้ดูนะครับ ดำปีเลยครับนี่ ก็จะเป็นหมายนี่นะครับผมเนี่ยลองวัวลองควายนะครับผมลุยนะครับก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับผมกับพรานไนท์คนเดินป่านะครับผมนี่ก็ห่างเหินไปนานแล้วครับไม่ได้ดัก ก็สวัสดีครับผมนี่ <laughs> เจอพรานไนท์คนเดินป่าอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวพามายามหนูใส่ไม่เยอะครับผมใส่ไป5 หลัง6 หลังก็ได้ตรงเนี้ยไปครับเดี๋ยวไปชมกันครับ จะโดนสัก 2-3 ตัวเปล่า ไม่ได้ดักทางด้วยนะครับเนี่ย ดักลองแบบเนี่ยลองตีนควายนะครับตีนควายตีนวัวนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับภาพก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับผม ลองวัวลองควายแล้วผมดักไม่มีทางครับ นี่ถึงครับหลังแรก เรียกว่าไงเอ่ย ไม่โดนนะครับเนี่ย ดักแบบทื่อๆโล่งๆโล่งๆอย่างนี้นะครับผม ไปให้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะครับ ตรงไหนก็จำไม่ได้เหมือนกันครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูกันนะครับ น่าจะล่องนี้นะครับผม ไปก็เดี๋ยวไปชมกันครับ โอ้ยเรียบร้อยครับผมนู่น โดนนะครับผม เดี๋ยวน้องขาวครับผม ข้าวโพดครับเนี่ยอันนี้ก็ข้าวโพด สวยงามครับ สวยงามครับผม ไปครับ แดดเริ่มจะสายแล้วครับนู่น เนี่ยมันเป็นร่องวัวจริงๆนะเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นครับเนี่ยดูครับ ทางนี่คือว่าป่าวัวป่าอะไรครับเนี่ย จะมี นี่ครับ ควายไม่ควายดูขี้ครับเนี่ย ดักงี้จริงๆนะครับเนี่ยอุ้ยดำๆครับผม ไม่ใช่หนูครับผมนู่น เป็นนกมาติดนะครับ เดี๋ยวผมขอไม่ถ่ายให้ดูดีกว่านะครับผม <laughs> นกติดเลยนกมันมากิน น่าจะมาจิกข้าวโพดนะครับผมหรือเดินเหยียบกันไม่รู้ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูนะ นกติดครับผม <laughs> โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้มันจะไปเก็บคันนู้นก่อนครับไม่ได้ดูคันนี้เลย อะไรครับเนี่ย โอ้โห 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 วนบึกเลย เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม สวยๆเลยครับ ดึงเลยครับขาดไปเลย โอ้โห ไปดีครับ ไปดี นี่หมาผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาด้วยก็เนี่ย นี่มันเป็นป่าเนี่ยควายขี้ควายอะไรครับ นี่ก็มี โอ้คันนะครับ เห็นหมายแล้ว โอ้ ดำๆนึกว่ากองขี้ควายครับผมโอ้โห โอ้โห จัดไปดีครับผม นี่ฮะ นกไม่ให้ดูนะครับ ดำปีเลยครับนี่ ปากแดงแจ๋เลยนี่ สองแต้มไปเลยครับผม จัดไปฮะ เช้านี้ครับผม สองแต้ม เดี๋ยวขออนุญาต แระก่อนนะครับผม ไม่ได้ดักทางไม่ได้หลักอะไรจริงๆแล้วเนี่ยดักล่องควายเลยนะครับเนี่ย ล่องที่วัวควายมันเดินนะครับผม นี่ฮะมันเป็นหญ้าน้ำฝนนะเป็นร่องแหวกผมวางเลยครับเนี่ย รู้เรื่องครับผม ไปครับเดี๋ยวไป ลุยกันต่อครับผมยังไม่ครบนะครับนะเหล็ก ไอ้เหล็กหลังครับผมดักไว้6 คัน ไซส์ใหญ่ๆครับเนี่ย นี่ครับสรุปผลนะครับผม5-6 หลังนะครับผม <laughs> เช้านี้นะครับนี่ฮะโดนเข้า3 ตัวครับ4 ตัวครับนกอีกตัวครับผม <laughs> 2 แต้มครับสวยๆครับ กับพรานไนท์คนเดินป่านะฮะ นี่ฮะ <laughs> พี่หนูต้องข่าวกับตัวเลยครับผมก็เดี๋ยวล่ำลากันเลยนะครับผม <laughs> เคสสั้นๆครับดักไว้ไม่กี่หลังนะครับแวะแชร์มาดักกันตรงนี้แล้วจัดต่ออีกคลิปเลยครับผมก็เดี๋ยวไปเจอ กันใหม่นะครับผมคลิปวิดีโอหน้านะครับกับพรานไนท์คนเดินป่าฝากกดติดตามนะครับช่องเล็กๆบ้านๆนะครับนี่ฮะ